ข้อ ยี่สิบแปด ข้อใดไม่จัดเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกของพืช กอไก่ การที่ใบพืชมีสีเหลืองเนื่องจากปริมาณเหล็กในดินต่ำ ขอไข่ การที่ดอกบัวหลวงบานในตอนเช้าของทุกๆวัน ข้อคอควาย การที่ดอกทานตะวันหันตามแนวการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ และข้ององู การหุบของใบจามจุรีในตอนเย็น อ่ะ ทีนี้เรามาดูเนาะ เขาถามว่าข้อใดไม่จัดนะ เน้นว่าไม่นะ ไม่จัดเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกถูกไหม น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าถ้าพูดถึงการตอบสนองต่อสิ่งเร้าหนึ่งก็ต้องมีตัวที่เป็นปัจจัยกระตุ้นถูกไหม ตัวกระตุ้น และสองก็ต้องมีตัวที่ทำหน้าที่ในการตอบสนอง โดยที่ระหว่างตัวกระตุ้นกับตัวตอบสนองก็อาจจะมีความสัมพันธ์อื่นๆ เช่น ทิศทาง ขนาดอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้การตอบสนองเนี่ยแปรไปตามกัน ทีนี้น้องก็ต้องดูก่อนว่าข้อนี้เขาถามว่าอันไหนเนี่ยไม่จัดเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้า การตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็ต้องมีกระตุ้น มีการกระตุ้นแล้วก็มีการตอบสนองถูกไหม ทีนี้เราก็มาดูข้อกอไก่ก่อน กอไก่บอกว่าการที่พืชมีสีเหลือง เนื่องจากปริมาณเหล็กในดินต่ำ เหล็กในดินต่ำมีผลทำให้พืชตอบสนองมาเป็นสีเหลืองไหม ไม่ใช่ถูกไหม ข้อนี้เนี่ยการที่พืชมันมีสีเหลืองเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าขาดสารอาหารถูกไหม สารอาหาร เนื่องจากธาตุเหล็กเนี่ยมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับการสร้างคลอโรฟิลล์โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่วมกับแมกนีเซียมถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่มันมีสีหรือว่ามีโครงสร้างที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ย เนื่องจากว่ามันขาดสารอาหารที่ทำให้มันเนี่ยเจริญเติบโตได้ตามปกติ มันไม่ได้เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เพราะไม่ได้มีสิ่งอะไรมากระตุ้นเลยถูกปะ เพราะฉะนั้นข้อนี้แหละที่ไม่ใช่การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช ฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด มาดูข้อขอไข่กับข้ออื่นๆบ้าง ข้อขอไข่บอกว่าการที่ดอกบัวหลวงบานในตอนเช้า การที่ดอกบัวหลวงบานในตอนเช้าแสดงว่าดอกบัวเนี่ยตอบสนองต่อแสงอาทิตย์ในตอนเช้าถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้มีตัวกระตุ้นมีผลของการกระตุ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก ฉะนั้นข้อนี้ก็ถูก มาดูข้อคอควายบอกว่าการที่ดอกตะวันหันตามดอกทานตะวันเนี่ยหันตามการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ การที่มันหันหน้าไปรับแสงอาทิตย์เนี่ยแสดงว่ามันก็จะได้รับพลังงานโดยตรงถูกไหม สามารถใช้ในการสังเคราะห์แสงหมุนตามแสงได้ เพราะฉะนั้นเนี้ยมีแสงเป็นตัวกระตุ้นมีการหันของดอกทานตะวันเนี่ยเป็นสิ่งเร้าที่เขาตอบสนองออกมา เพราะฉะนั้นเนี้ยก็เป็นการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมภายนอกของพืชเช่นเดียวกัน ฉะนั้นข้อนี้ก็ถูก ส่วนข้ององูบอกว่าการหุบของใบจามจุรี อันนี้ถือเป็นการตอบสนองไหม ตอบสนองเพราะว่าอะไร การหุบของใบจามจุรีเนี่ยเกิดจากการที่เวลามีแสงน้อยลงเนี่ยน้ำที่อยู่ในเซลล์ด้านหนึ่งกับน้ำที่อยู่ในเซลล์เนี่ยจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นการที่น้ำในเซลล์สองด้านไม่เท่ากันเนี่ยทำให้ใบมันหุบลงนั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแรงดันเต่ง ซึ่งต่างจากการทด ซึ่งต่างจากการตอบสนองในข้ออื่นก็คือ ตัวแรงดันเต่งเนี่ยมันจะเป็นการตอบสนองที่ไม่มีทิศทางแน่นอน แต่ว่าถือเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าชนิดหนึ่งเหมือนกัน ส่วนข้อขอไข่กับข้อคอควายเนี่ยมันเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มีทิศทางแน่นอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นในสี่ข้อเนี่ยน้องจะเห็นว่าข้อที่ไม่ได้มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็คือข้อกอไก่นั่นเอง เพราะว่าการที่ใบพืชมีสีเหลืองเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่ว่าเอ้ยเหล็กมันกระตุ้นให้เหลืองหรือว่ามันเกิดอะไรแต่มันเกิดจากการที่พืชขาดสารอาหารทำให้สร้างสารสีได้ไม่เพียงพอนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ไม่ใช่การตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะ